ทั้งทั้งที่ท่านไม่ได้ผิดอะไรเลยครับเรียกรับเงินท่านแล้วนะครับ จะแฉนั่นแฉนี่นะครับนี่พี่น้องเอาเคสง่ายๆเลยไอ้ศรีสุวรรณจันยาโดนไปสี่ปีครับไอ้เจ๋งดกจิกหกปีครับ มันร้องแบบนั้นแต่ทักษิณไม่ให้ไง อุ๊งอิ๊งไม่ให้ปัญหาที่ไม่รอดนี่คือไม่ให้ นะครับเห็นหรือยังครับ นะ ห้าแสนครับเอาเงินใส่ถุงนะครับที่ท่านบิ๊ก นะครับบิ๊กเต่านะไปล่อซื้อครับท่านผู้ชมเห็นพี่น้องเอาง่ายๆไหมไอ้ศรีสุวรรณจันยาทำไมถึงมันร้องไงร้องปั๊บ นะครับ นะอย่างอธิบดีกรมการข้าว ท่านก็บอกว่าท่านไม่ได้ทุจริตอะไรเลย ในเมื่อไม่ทุจริตทำไมต้องมาร้องท่านล่ะครับ ท่านก็เลยต้องนะครับต้องคุยกับบิ๊กเต่าไงครับบิ๊กเต่าช่วยหน่อยครับ ผมโดนกลั่นแกล้งนะท่านนะ ผมโดนกลั่นแกล้ง ช่วยหน่อยนะครับวางแผนให้หน่อยผมจะเอาเงินไปให้มันเนี่ยห้าแสนเนี่ย นะอ่าท่านแนะนำ นะครับปรากฏว่าเอาเงินไปให้ที่บ้านวางแผน เอาไปให้ศรีสุวรรณจันยาครับที่บ้านแถวปทุมนะครับ ปรากฏว่าเอาเอาไปห้อยไว้ไว้ประตูบ้านครับเมียมารับครับ เมียมารับตำรวจก็บุกชาร์จเลยครับบิ๊กเต่าก็ชาร์จเลย คาหนังคาเขาเลยครับ ไอ้ศรีสุวรรณจันยาโยน เงินทิ้งเลยครับ นะ ไอ้ใต้ต้นมะม่วงครับ เห็นหรือยังครับ ศาลสั่งจำคุกสี่ปีครับไอ้เจ๋งดอกจิกเป็นนกต่อ นะครับไปกินกาแฟที่นะครับ <laughs> นะอธิบดีกรมการครับเป็นไง นี่ครับพวกนักร้องก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ เพราะว่าอุ๊งอิ๊งไม่จ่ายครับมันจะเรียกร้องเท่าไหร่ไม่รู้แหละแต่มันไม่จ่ายแต่อุ๊งอิ๊งไม่จ่ายครับก็เลยเป็นอย่างนี้ ผมถึงบอกว่ามันล่อนจ้อนไงศาลฎีกาแผนกคดีอาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองครับ มึงอย่าซ่านะเพราะประชาชนเขารู้ไง เขารู้ว่าพวกมึงหาแดกไง แบบนี้จ้างนักร้องไปร้องปั๊บเลยครับอย่างมาร้องผมเนี่ยอ่ะ ผมก็ไม่อยากให้ไม่อยากจะยุ่งไม่อยากเสียชื่อเสียงครับคุณแดงครับ นะพันล้านนะ <laughs> ผมต้องดูแลคนเยอะนะเหมือนกับศรีสุวรรณจันยาเลยครับ นะนักร้องนะครับมันก็มาไถเงินผมแล้ว นะเหมือนกับทนายตั้มเนี่ยไม่เห็นครับ นะเห็นหรือยัง พวกนี้มันหาหาแดกแบบนี้ไงครับ นะพวกนักการเมืองดีๆน้ำดีเนี่ยมันมันอยู่ยากครับ เพราะว่าเขาไม่กล้าลงเขาเชื่อว่าเขาบริสุทธิ์ไงครับ บริสุทธิ์อย่างท่านทักษิณก็บริสุทธิ์ครับ ไปก็ทำตามกฎหมายนะครับ นะเพราะว่าไปมันท่านทักษิณไปสั่งได้ยังไงล่ะครับ นะไปสั่งได้เหรอครับ ไปสั่งอธิบดีกรมราชทัณฑ์ได้ นะมันเป็นสิทธิ์ของนักโทษครับ มันอำนาจของกรมราชทัณฑ์อำนาจฝ่ายบริหาร นะครับฝ่ายบริหารไอ้ตุลาการมึงก็ตัดสินมาแล้ว นะมึงตัดสินมาแล้วครับมึงจะต้องมาขังมาใส่กุญแจมือเองเหรอครับ มึงถึงจะสะใจกูถามหน่อยมึงรับกล้วยมาไงกูบอกว่ามึงรับกล้วยมานะครับนะเพราะว่าไอ้ชาญชัยไปร้องปั๊บมันก็บอกว่าเอ้ยทักษิณครับ ผมต้องการเงินด่วนนะ อยากอยากให้เรื่องนี้มันเงียบไปไหม กูมองอย่างนี้ครับเพราะว่ามันไม่มีความยุติธรรมแล้วประเทศของกูแหละ การเมืองก็เห็นไหมครับ มีแต่กล้วยทั้งนั้น นะที่มันไปยกมือให้อนุทินเนี่ยเขากล้วยทั้งนั้น เพราะว่าอนุทินมันหาเงินเก่งไงครับ สิบปีที่แล้วเนี่ยครับ นะมันเกี่ยวข้องกับบอนบอนช่องสายตะกูไงครับอนุญาตให้กัมพูชามาสร้างเป็นของกัมพูชาครับ นะเพราะว่าถ้าสร้างสร้างที่ไทยมันไม่ได้ไงครับ มันต้องไปสร้างที่ทับซ้อนไงครับ มันไม่ได้ครับแต่ตอนนี้เรื่องมันแดงขึ้นมาแล้วครับ เรื่องมันแดงขึ้นมาแล้วเพราะว่าสันทนาก็เอาจริงแล้วครับ นะดูครับเขาจะเปิดโปงว่าบ่อนแต่ที่ไหนครับ นะ ประชาชนไม่รู้ครับแทนที่จะมีรายได้เข้าประเทศเข้ากระเป๋าพวกมันนะครับ พวกแม่ทัพในกองทั้งนั้นแหละครับที่มันเข้ากระเป๋าพวกมัน ตามตะเข็บชายแดนชายแดนบางคนบางกลุ่มนะครับ นะแต่ อย่างท่านนะครับนะแม่ทัพภาคที่สองผม ผมเชื่อนะครับว่าไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องตรงนี้ ถ้ามีส่วนเกี่ยวข้องท่านไม่ปราบไปดูว่าตรงไหนที่ไม่กล้ารบกับกัมพูชาครับกองทัพภาคที่หนึ่งไง กองทัพภาคที่หนึ่งก็เด็กเด็กของสามปอนะเด็กขององคมนตรีครับกองทัพภาคที่หนึ่งกล้าไหมล่ะ นะ กล้าไหมครับแปะโป้งเดียวมันยังไม่ได้ยินเลยครับ <laughs> บ้านหนองย่าแก้วครับตอนนี้ นะบ้านหนองย่าแก้ว เขมรเขาก็ไม่ยอมแล้วครับ นะทั้งพระทั้งอะไร นะครับนะเพื่อที่จะถ่ายให้ทั่วโลกชาวโลกเขารู้ว่า ทหารไทยรังแกครับ นะเพราะว่า ต้องเข้าใจนะครับผมเชื่ออย่างนี้นะครับมันปล่อยให้เขาอยู่นานครับ เหมือนกับปล่อยให้พี่น้องชาวสลัมบุกรุกที่คูคลองนะ แต่ไปรื้อไปย้ายเขามันก็ต้องมีมีกำลังต้านเหมือนกันครับการที่เขาเข้าออกครับ นะ รั้วลวดหนามนะครับ มันตัดไปขายหมดครับ แล้วมันจะไปไหนมันไม่อยากจะไปบ้านมันมันอยากมันเคยนะครับ มันเคยมาใช้จ่ายซื้อของแถวโคกสูงไงครับอำเภอโคกสูง ที่บ้านหนองจานโคกสูงครับ นะมันเคยมาซื้อผงชูรส นะซื้อน้ำปลาซื้อปลาร้าซื้อข้าวที่นั่นครับจะให้ไปซื้อไหน นะครับไปซื้อกัมพูชามันก็แพงกว่าครับมันก็มาซื้อฝั่งเราครับมันมันเคยคุ้นเคยครับที่เขาอยู่มานานไง เป็นเพราะความผิดพลาดพลาดเราก็มันเป็นเรื่องผลประโยชน์ของ กองกำลังบูรพาครับที่ไอ้เตี้ยไอ้ประวิตรนาฬิกาเพื่อนครับ นะที่มันใส่นาฬิกาครับเห็นหรือยัง นะ นะ <laughs> เห็นหรือยังครับประโยชน์ทั้งนั้นเลยครับประชาชนจะได้อะไรล่ะครับแทนที่จะเอาบ่อนนะนะครับ มา มาถูกกฎหมายท่านทักษิณพยายามให้มันถูกกฎหมายไงมันเก็บเงินภาษีได้ครับแต่พวกมันค้านครับ มันจ้างไงพวกม็อบหมาหมามาค้านครับ ให้รัฐบาลนี้ล้มไปครับมันกำลังจะทำลายนะหม้อข้าวกูครับทุบหม้อข้าวกูครับ นะเห็นหรือยังครับ ท่านผู้ชม นะทำรั้วลวดหนามมันก็ไม่ยอมครับเพราะว่าคนเข้าไม่ได้ไงปิดด่านมันก็ไม่ยอม เพราะว่ามันเจ๊งไงไม่มีคนไปเล่นนะครับมันเปิดด่านตอนนี้ก็ลักไก่เปิดด่านอยู่ครับ บ้านหนองด้าแก้วครับตอนนี้กำลังปะทะกันหนักอยู่ครับ นะเอาพระนะครับ มาเล่นทั้งพระเล่นทั้งเด็กครับ นะใส่ร้ายกล่าวหาว่าเจ้าหน้าที่ไทยนะครับ ใช้ความรุนแรงกับพวกมันครับ นะตอนนี้ก็ให้ ทางตำรวจนะครับ นะตำรวจครับชาวบ้านต้องเอาตำรวจไปครับ นะศักดิ์ศรีทหารไทยก็คือ ถ้ามึงมาแบบทหารกูเอาทหารไปไปลุยกับมึง ถ้ามึงเอาชาวบ้านมากูเอาตำรวจไปครับ <laughs> เอาตำรวจไป ในการที่จะจับนะครับใครล้ำเข้ามาคือจับนะครับ นะมีรถที่คุมขังเรียบร้อยครับ นะเอาครับนี่แหละครับเป็นผลพวงจากรัฐบาลท่านอุ๊งอิ๊งครับ ถ้าไม่มีอุ๊งอิ๊งโอ้โหครับมันก็แดกกันอย่างนั้นครับ นะแดกเอาที่ให้เขา ลุกล้ำเข้ามาครับเพื่อที่จะแลกผลประโยชน์ของพวกมันครับ กินจนพุงกลางครับกินจนมีเงินซื้อเสียงได้ครับแต่ละพื้นที่ครับ พรรคเพื่อไทยนี่แหละครับที่เขาบอกว่าพรรคเพื่อไทยไม่มีเงินไงครับ เขาไม่ได้ขายยาบ้าเหมือนพวกมึงเขาไม่ได้มีบ่อนเหมือนพวกมึงเขาเขาจะสู้มึงได้ยังไงล่ะครับเอาพูดความจริงอย่างนี้ครับ นะยาบ้าเขาก็ไม่ได้ขายเขาปราบ นะแล้วเขาจะเอาเงินที่ไหนไปสู้กับพวกมึงครับถ้าถ้าเรื่องเงินแต่ถ้าเรื่องความสามารถความ นะครับผลงานเนี่ยนะครับทักษิณครับ นะทักษิณครับพวกมึงก็ใส่ร้ายว่าโกง นะครับถ้ามึงไม่ใส่ร้ายอย่างนั้นนะครับประชาชนโง่ๆมันก็นะครับ มันมันก็ไม่เลือกพวกมันไงมันต้องใส่ร้ายว่าโกงครับ ทั้งๆที่มาปราบยาบ้า คนปราบยาบ้าครับ คนบาปปราบของเทาๆเถื่อนๆครับติดคุกครับ มันถือว่าประจานนะ ไอ้ห้าตัวนะครับ ไอ้ห้าตัวนะครับ ผมไม่ได้ด่าศาลนะครับผมด่าไอ้ไอ้ห้าตัวครับ ที่มันตัดสินท่านทักษิณครับ เรื่องผมไม่ด่าศาลเราก็จะไม่ด่าทำไมศาลศาลมันเป็นวัตถุครับ นะผมด่าพระผมไม่ได้ด่าวัดครับ เอาง่ายๆผมไม่ได้ด่าโบสถ์ด่าศาลาครับ นะเอาง่ายๆอย่างนี้ครับ สรุปแล้วก็คือไอ้เท้งเนี่ยแทนที่มันจะช่วย ช่วยตำรวจครับ ไปจับโจรปล้นสวอ้างยี่ซ่องโจรครับ แต่มันไปช่วยโจรครับ นะไปช่วยโจรครับ ให้นะครับ ให้พ้นผิดครับท่านผู้ชม ไปช่วยโจรจับ จับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ เห็นหรือยังครับ ไม่ต่างกันไม่ต่างกันกับณัฐพรโตประยูรครับติดคุกอยู่ตอนนี้ครับ ไปร้องสวครับติดคุกครับ นะเห็นภาพหรือยังครับมันไม่มีหรอกครับนะมันมีแต่ศาลศาลคือวัตถุนะครับท่านผู้ชม ไอ้ไอ้หมามันอยู่ในศาลเนี่ยพวกหมามันอยู่ในศาล